เห็นคุณลุงป้อมไม่ไปนะพลเอกประวิตร ที่เขาจะไปดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่พลังประชารัฐเป็นเจ้าภาพอ่ะ
ค่ะ อาไม่ไป
แล้วร้อยเอกธรรมนัสบอกแล้วว่าท่านพลเอกประวิตรท่านไม่ไปนะ
ค่ะ
ก็มอบหมายให้พลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบอกให้มานะ
บอกอยากให้ท่านไป
อยากให้มา
ใช่
จะได้มาขอคำแนะนำ
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเสียงหรือเปล่า ที่ท่านนายกพูดถึงลุงป้อมอ่ะ ฟังดูสักนิดหนึ่ง
ทานข้าวครับใช่ครับแต่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับต้องถามท่าน ประวิตรดูที่ไหนนะ โฟร์ซีซั่นที่ริมน้ำเลยบรรยากาศดีด้วย
ท่านนายกมีอะไรเป็นพิเศษในวันนั้นไหมคะ
โอเค ไม่มีครับอยากกินอาหารอร่อยๆไม่มีหรอกครับก็ผมก็พูดคุยกับทุกท่านอยู่แล้วนะครับมีการพบปะพูดคุยกันแบบไม่เป็นทางการอยู่แล้วหลายๆท่านนะครับทั้งท่านอนุทินทั้งท่านธรรมนัสทั้งหลายๆท่านทั้งท่าน พิมพ์ภัทราก็มีการพูดกันตลอดเวลา
สิ่งที่มุ่งหวังคือพลเอก ประวิตรเนี่ยหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังไม่เคยมาร่วมเลยสักครั้งหนึ่งท่านนายกจะทำยังไงบ้างเพื่อที่ให้
ผม คงทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ก็อยากให้ท่านมาร่วมนะครับก็มีผมอย่างที่ผมเรียนผมท่านเป็นอดีตรองนายก หลายปีเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับ คำพูดคำแนะนำต่างๆของท่านผมก็อยากจะได้ยินว่าท่านแนะนำอะไรผมจะได้เป็นน้อมปฏิบัติได้นะครับ
นี่ ก็เสียดายที่ลุงเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ท่านอาจจะไปร่วม
ริมน้ำด้วยนะ
ค่ะ
บรรยากาศดี ออกมาจากแถวบ้านในป่า มาที่โรงแรมในเมืองสักหน่อย โฟร์ซีซั่นใช่ไหม
ค่ะ
วันที่15นี่เหรอ
ค่ะใช่
อ่ะ